โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไปรับของจาก คือไป พอดีนะครับ เพราะว่าลูกสาวส่งของมาจาก เมืองไทยนะครับ นี่กำลังจะ แกะกันดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง คิดว่าเยอะอยู่ของ โอ้อะไรบ้างเนาะแม่งเพียบเลยแม่งเพียบเลย อันนี้อะไรนี่
นี่ใบเตย
โอ้นี่เตย อันนี้วะ อันนี้ขี้เหล็ก <coughs> นี่ขี้เหล็ก
มันใบเตย โอ้หอมเลย
อันนี้คือฟ้าทลายโจร
อันนี้เห็ดหอมเลย
โอ้นั่นเห็ดไข่เห็ดตะไคร้ มีเห็ดตะไคร้ได้แก้วหนึ่ง
อันนี้ถั่ว
อันนี้คือถั่วตัดดิอะไรนะ
ตัด
ถั่วตัด
อ๋อออกนะ
อันนี้ถั่วตัด นี่อะไร อันนี้อะไรวะเนี่ย
หนังควาย
ใช่ไหม
อืมใช่
เอ้า หนังควายสิ
ครบแล้ว
เด้อ
อ่ะ
ผีกระทบมาสิ
นี่ยา
โอ้นั่นยาโอ้เพียบ
ออกแห้ง
อยากจะกินอะไรก็ได้กินเอา
ไม่มีเอาออกก็หนึ่งนะมาครบหมดเลย
ครบ มันเตยก็มี
โอ้น้ำพริกก็มี
ที่เป็นยา
เนี่ยน้ำพริกต้องใส่อย่างนี้
นุ่นน่ะโอ้ น้ำพริกกินลงไป น้ำพริกกินลงไป
แล้วเขาก็ทำดีทำไมแม่นางเกซื้อมาทำไมมันแตก
นี่
อันนี้ไม่แตก
ตูม นี่มะตูมแห้งนะครับมะตูมแห้ง
หมูยอง
อันนี้อะไรนี่
หมูยอง
โอ้นี่หมูหยอง
อันนี้
โอ้คิดเป็นเงินถ้าซื้ออยู่ญี่ปุ่นก็หลายพันเหมือนกันนะครับซื้ออยู่ญี่ปุ่น
9,000
โอ้โห ซื้อญี่ปุ่นเนี่ยก็ 4-5 พัน 6,000 ได้หรือ
หกพัน
อันนี้เลย
ถ้าคิดโอ้นี่ก็โอ้เยอะนี่
เหรอ
นี่
เจ็ดสี่
อะไรนะ ผักเสี้ยนผีนะครับแก้ปวดกระดูกกระเดี่ยว
หก
ตัวนี้ก็ถั่วตัดโอ้ผักเสี้ยนผี
คุณแม่ว่าโอท็อป
เนี่ยจะส่งไปให้ แม่
ไม่ใหญ่
อยู่ แม่ใหญ่แม่เล็กอยู่ญี่ปุ่นนี่แหละ
นี่ไงผักขี้เหล็กเนี่ย
ผักขี้เหล็ก
โอ้
โอ้ผักอะไรเนี่ยภาษาไทยก็เรียกอะไรนะ ฮะ หมากลิ้นไม้เหรอ บ้านอีสานเขาเรียกหมากลิ้นฟ้าเนี่ยน้อยยังสดอยู่
เขาเอิ้นว่าอย่าง
อะไรเขาเรียกภาษาไทยเรียกอะไรนะ
เขาเอิ้นอย่าง
เนาะ
โอ้ยังสดอยู่นะเพทาเพตาเพกา
เพกา เพกาเพกา กา
พอดี
สดละแจกสวน
พอดีซื้อหมูมานะครับหมูซื้อหมูมาก็จะมากินกับเห็นไหม หมูนะครับหมู
นี่สวนนั่นแหละค่ะเนาะ
อืม
ไอ้สันในหมูแล้วก็มีไอ้
นี่สวน แม่ว่าสวน
ปลา
ของสด
เนาะ
ซิวก็มีครับปลาซิวนะครับปลาซิว
ปลาซิวยังสดอยู่ไม่เสียเลย
นี่ก็ปลาซิวมี
โอเค ที่หัวคน หัวโตคน
เข้ามาได้เขาไม่แปลก
อืม
มาครบอยู่ครบอยู่
อืม
ครบโอ้ได้ตั้งเยอะ
อันนี้แก้อะไร
ไอ้ตัวนี้ก็ผักเสี้ยนผีแก้เก็บกระดูกแก้ความดัน เบาหวานก็ได้สรรพคุณมันนะครับ ผมเพิ่งจะรู้นะครับอยู่ญี่ปุ่นนะครับอยู่เมืองไทยผมก็ไม่รู้นะครับผักเสี้ยนผี นะครับแม่เขาบอกว่าดีนะครับ กินแก้ปวดหลังปวดกระดูกกระเดี่ยวนะครับโอเค นะครับ ลูกสาวส่งมาให้นะครับอยากกินอะไรได้กินหมดนะครับ
น้ำพริกอะไรเนี่ย
พริกแมลงอ่ะ
น้ำพริกแมงดาก็มี
น้ำพริกแมงดาแม่พะเยา
โอ้
อืม
ยหิวข้าวเลยนี่
แม่
นี่น้ำพริก แม่ น้ำพริกปลาย่าง แม่ประนอม
แม่ประนอม
พริกปลาย่างแม่ประนอม
แซ่บเลย
เอ๊ะทำไมเขาส่งมาไม่แตกเขาแม่เยส่งมาทำไมแตก
ดีครับดีดีดี
อืมอืม
ดี หนังควายก็มีจะไปแกงใส่นี่
<laughs> ขี้เหล็ก
เขาปิ้งให้แล้ว
<laughs> แกงใส่ขี้เหล็กไงเห็นไหม
เขา
เออ
เขา
ย่าง
เนี่ยน่าสนใจ
ย่างเขาทุบมันเรียบร้อยเลยโอเค
ย่างให้เรียบร้อย
อันนี้ หนังไฟ
นี่หนังควายหนังควาย
แต่ว่าตัวนี้เป็นปลานั่นน่ะ
นะ อ๋อ
แตกไปได้
มันมีปลานั่นมี
เอาช่อนดาว
ปลาช่อนโอเค